สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องกับช่อง NHR ฟาร์มกบเกษตรผสมผสานครับ เช่นเคยครับพี่น้อง มีลูกกบมาขายด้วยครับ ลูกกบราคาหนึ่งบาทนะครับ เอาไปเลยราคานี่หนึ่งบาท เดี๋ยวคัดให้งามๆเลยครับ พวกนี้ว่าในคัดด้วยพี่น้อง ถ้าพี่น้องสนใจดิเดี๋ยวผมคัดให้เลยครับ ซื้อร้อยหนึ่ง ซื้อร้อยหนึ่งนี่แถมสิบตัวครับ ร้อยละสิบ นี่นะครับพี่น้อง ยังหลายครับ ถ้าพี่น้องสนใจ เดี๋ยวผมสิถิ่มเฟซไว้นะครับ พี่น้องทักมาเลย อยู่อำเภอตะการ จังหวัดอุบลนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งว่าใส่บาทหนึ่งนี่ใหญ่ส่ำใด นี่นะครับพี่น้อง นี่บาทหนึ่งนะครับ เอาบาทหนึ่งไปเลยครับ มีแต่ตัวงามนะครับ ย้ำนะครับยังบ่ได้คัด ถ้าพี่น้องสนใจเดี๋ยวผมคัดให้ครับ นี่ครับ สวยๆเลย นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดมักแบบข้างลายๆนะครับ ลายๆดำๆ เดี๋ยวครับ พี่น้องทักมาเลยนะครับ ถ้าผู้ใดมักแบบนี้ นี่ คนละบาทครับ ร้อยละสิบ นี่คือกันครับ แล้วอันนี้เป็นกบชุดใหม่นะครับพี่น้อง ชุดเก่าขายไปแล้ว ยังชุดใหม่นี่ครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นอยู่บ่คันมันกัดหางแล้วผมก็เอาขึ้นมาอนุบาลในบ่อพวกนี้นะครับ ขุนแป๊บเดียวเลยครับ ขุนแป๊บเดียวก็ได้ใส่นี่แหละ โอเคครับพี่น้อง สิถิ่มเฟซไว้นะครับผม คันพี่น้องสนใจก็ให้พี่น้องทักมานะครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำแหน่ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ